กลับเข้าสู่รายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมที่กำลังมองหาเครื่องประดับนะคะนอกจากจะช่วยในเรื่องของการแต่งกายให้มีความสวยงามแล้วนะยังสามารถช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะสร้อยข้อมือท้ายกวนอิม ซี เจ บี จุดเด่นอยู่ที่ไทเทเนียมค่ะทนต่อการกัดกร่อนใครมีปัญหาเรื่องของการสวมใส่เครื่องประดับแล้วระคายเคืองต่อผิวนะคะต้องบอกว่าสามารถสวมใส่ได้โดยไม่ระคายเคืองแต่อย่างใดนะคะและที่สำคัญจากการทดลองทางการแพทย์ของญี่ปุ่นระบุแล้วด้วยนะคะว่าประจุไฟฟ้าที่ออกมาจากวัสดุเหล่านี้ช่วยเรื่องของการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะแล้วก็รวมไปถึงระบบเลือดได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะสร้อยข้อมือท้ายกวนอิม ซี เจ บี มีสองลายด้วยกันคือลายสังฆจายแล้วก็ลายกวนอิมนั่นหมายถึงความโชคดีความสุขสวัสดิ์ค่ะและคุณผู้ชมที่สนใจโทรเข้ามาสั่งซื้อตอนนี้นะคะก็จะได้รับจี้ลายกวนอิมลายสังฆจายมูลค่าแปดร้อยบาททันทีและพิเศษกว่านั้นค่ะมีเพียงแค่เก้าชุดนะคะราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะใครสนใจรีบโทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หก เก้า หก ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หก เก้า หก นะคะแต่ตอนนี้ใครจะส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ก็อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบโดยเฉพาะวันวันที่เดือนพศแล้วก็เวลาเกิดด้วยนะคะส่วนใครต้องการตรวจสอบลัคนาราศีบอกด้วยว่าเกิดช่วงเวลาไหน
จ้ะ
แล้วก็จังหวัดไหนนะคะยิ่งคุณผู้ชมส่งข้อมูลมากเท่าไหร่ก็เป็นประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นนะคะมากันที่ เอส เอ็ม เอส ท่านแรกกันเลยดีกว่า คุณเกษมศรีค่ะเกิดวันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะ สองห้าหนึ่งหก เวลาเกิดประมาณ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน
อือฮึ
ระบุว่าเป็นวันพุธกลางคืน
จ้ะ
อ่ะถามลัคนาราศีก่อนเลยจากโคราชนครราชสีมา
โคราชนะครับ ลองดูครับว่าหนึ่งชั่วโมงจะคาบเกี่ยวหรือไม่ ลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับพฤษภก็ ช่วงสองปีเศษๆนี้ก็ฝากระวังหนึ่งในเรื่องของสุขภาพและสองในแง่ของความรักความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด นะครับก็จะเตือนเลยนะถ้ากรณีถ้าคุณมีคู่ครองอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชคปีจรนี้ย่างสี่สิบสองก็ไม่เด่น ฝากทำบุญเสริมนิดหนึ่งปีนี้เน้นในเรื่องของ น้ำนะครับพวก ซื้อน้ำดื่มถวายพระสงฆ์หรือว่าบำรุงค่าน้ำประปาที่วัดก็ได้
แล้วก็อ่า เอส เอ็ม เอส ต่อมาเลยค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะคุณหญิง ห้า กันยายน สองห้าสี่หนึ่ง นะคะเวลาเกิด สามทุ่มห้าสิบสอง นาทีวันเสาร์
อือฮึ
ตอนนี้เรียนคอมพิวเตอร์อยู่จะจบหรือเปล่า
ย่างสิบเจ็ดนะครับถ้าเป็นสายอาชีพเนี่ยนะ ก็จะเตือนด้วยความเป็นห่วง โดยเฉพาะช่วงย่างสิบ สิบเจ็ดเนี้ย นะครับเกณฑ์ในเรื่องของการการศึกษาเล่าเรียนเนี่ย ไม่ค่อยดี นะครับแต่ว่าถ้าผ่านเข้าย่างสิบเก้าไปแล้วเนี่ยก็จะปรับตัวดีขึ้นสำคัญในช่วงนี้นะจะจบหรือไม่หรือจะได้เกรดเฉลี่ยที่ดีหรือเปล่าเนี่ยปีนี้สำคัญที่สุดช่วงนี้หาโอกาสนะครับถ้า สะดวกนะ ให้ชีวิตสัตว์สิบห้าตัวนะครับไปทำซะ
ลัคนาราศีค่ะ จังหวัดอุดรธานี
อุดร ลัคนาสถิตอยู่ใน ราศีเมษนะครับเมษก็ถือว่าจังหวะดาวใหญ่ที่มีการโยกย้ายก็ช่วงปลายปีห้าเจ็ดคาบเกี่ยวต้นปีห้าสิบแปดเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เริ่มจะพ้นภัยนะครับเพียรพยายามให้มากนะเดี๋ยวก็ผ่านได้
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ คุณนกค่ะ สิบห้า กันยายน สองห้าหนึ่งสี่ เวลาเกิดนะคะ สิบนาฬิกาตรง เป็นพุธกลางวัน บอกว่าเมื่อไหร่จะได้งาน ชีวิตก็จะดีขึ้นตอนไหนคะ
ตอนนี้ย่างสี่สิบสี่ช่วงปีที่ผ่านที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยย่างสี่สิบสามกัมมะเป็นกาลีนะครับก็ เกณฑ์งานมีปัญหาหางานก็ยากหรือทำงานอยู่แล้วก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือลาออกจากงานก็ได้แต่ย่างสี่สิบสี่เนี้ยอย่าเพิ่งท้อนะครับก็ตั้งแต่ช่วงกลางกันยาเป็นต้นมาเนี่ยขอให้ขวนขวายเกณฑ์งานใหม่ก็มีนะครับเกณฑ์งานใหม่ก็มี แต่พูดอยู่เสมอว่าถ้าจังหวะเวลาแบบนี้อยากจะให้มองกลุ่มงานที่มีคุณสมบัติที่อาจจะทอนลงไปหน่อย จะได้ทำให้เรามีแต้มต่อเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งขันนะครับช่วงนี้หาโอกาสทำในเรื่องของแสงสว่างซื้อหลอดไฟถวายวัดมีโอกาสจะได้งานขวนขวายให้มากครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณธนพรนะคะ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหนึ่งสี่ ค่ะ เวลาเกิด สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันจันทร์นะคะ ถามว่าการเงินแล้วก็โชคลาภช่วงนี้รวมไปถึงปีหน้าเนี่ยพอจะมีบ้างไหมคะ
เกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภก็ต้องบอกว่าถึงจะปรับตัวดีขึ้นกว่าช่วง ช่วงปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าด้วยพื้นชะตาก็ไม่โดดเด่นนะครับแล้วก็ฝากระวังไม่ควรทำธุรกรรมแบบมีหุ้นกับใครทุกทุกชนิดทุกประเภทและถ้ามีคู่ครองคนรักเนี่ยฝากดูแลสุขภาพหรือในแง่ของความรักความสัมพันธ์หาโอกาสซื้อข้าวสารนะถวายพระสงฆ์
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณกรกฎนะคะ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองห้าสามสี่ ค่ะ เวลาเกิดบ่ายโมงหกนาทีวันจันทร์ เงินกับงานค่ะ
บ่ายโมงหกนาทีนะครับตรงกับวันจันทร์ถูกต้อง ย่างยี่สิบสี่นี้นะครับรวมถึงยี่สิบห้าออกแรงให้เต็มที่ ถ้าทำงานประจำก็มีโอกาสลุ้นในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าหรือแม้กระทั่งถ้าทำธุรกิจเองนะครับผลประกอบการโดยรวมก็ถือว่าดีปีนี้ใช้ได้นะเพียงแต่ว่าฝากระวังมีปัญหากับบริวารกับผู้ใหญ่หน่อยหาโอกาสซื้อชุดสังฆทานยาถวายพระสงฆ์
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส เกิดวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าศูนย์เจ็ด เวลาเกิด สามทุ่มวันอาทิตย์ ลัคนาราศีก่อนเลยค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์
สามทุ่มตรงกับวันอาทิตย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ลัคนาสถิตอยู่ใน ราศีกรกฎ นะครับกรกฎจากนี้แม้ว่าช่วงนี้พฤหัสเนี่ยจะจรเข้าสู่ราศีสิงห์ นะฮะแต่ก็ถึงแค่ช่วงประมาณปลายเดือนในวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็จะย้ายกลับเข้ามาสู่ราศีกรกฎฉะนั้นกรกฎเนี่ยจากนี้ไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมห้าแปด ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีอยู่นะครับก็ในภาพรวมนะส่วนในเรื่องของโชคลาภจากบ้านที่อยู่อาศัยถ้าไม่ถึงจะเอาเลขไปทายหรือเสี่ยงทายคงไม่ใช่แล้วก็เกณฑ์ในแง่ของการเสี่ยงโชคปีจรนี้ก็ไม่เด็ดนะครับ ทองคำเปลวแท้นะ บริกรรมคาถาชินบัญชรและปิดที่เลขศูนย์
เบอร์โทรศัพท์เก้าแปดค่ะ
ขยับเป็นเก้าเก้าเลยได้ไหมครับจะสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์และจะได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เจ้าของ เอส เอ็ม เอส นะคะ เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าศูนย์เจ็ด เวลาเกิด เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีวันพฤหัสบดี งานที่ถูกโฉลกค่ะ
พฤหัส เด่นที่สุดเลยนะครับถ้าลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับรับเหมาเรื่องของไฟ ธุรกิจพวก ไอ ที คอมพิวเตอร์นะครับรวมไปถึงไซส์ใหญ่ก็พวกธุรกิจค้าทองแต่ไม่ให้ทำในช่วงอายุย่างห้าสิบเอ็ดนี้นะครับ
เลขบ้านเช่าทับสองเก้าสามค่ะ
สองเก้าสามขยันและสำเร็จดาวจันทร์เลขสองเสริมสร้างความมีเสน่ห์ถือว่าดีนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณวิไลวันนะคะ เกิดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหนึ่งศูนย์
จ้ะ
เวลาเกิดทุ่มตรงนะคะ พุธกลางคืน ถามลัคนาราศีจังหวัดนครพนม
นครพนม ลัคนาราศีพฤษภนะครับพฤษภก็ก็จะเตือนนะเพราะว่าเสาเล็งลักเป็นพินทุบาทเนี่ยก็จะเน้นมากๆในเรื่องของชีวิตนะฮะความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดถามว่าปีหน้าจะดีไหมปีหน้าก็อย่างที่ผมเตือนเมื่อกี้หนึ่งเรื่องของความสัมพันธ์และสองเรื่องของการเงินนะครับย่างสี่สิบแปดเนี่ยสภาพคล่องไม่ดีเลยแหละหาโอกาสซื้อข้าวสารถุงนี่แหละนะฮะถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณฤดีนะคะ เกิดวันที่ สอง มกราคม สองห้าหนึ่งหก เวลาเกิดประมาณ สามทุ่มวันอังคาร ลัคนาราศีก่อนเลยละกัน จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลก ลัคนาสถิตอยู่ในราศีสิงห์สิงห์ช่วงนี้จะเป็น snapshot นะครับพฤหัสจรเข้ามาอยู่ในราศีเกิดจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับเจ้าเรือนของราศีสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์ก็เป็นคู่มิตรใหญ่ด้วยฉะนั้นช่วงประมาณนี้จนถึงช่วงปลายเดือนนะครับอาจจะมีจังหวะหรือว่าสิ่งดีๆผ่านเข้ามาแต่ว่าถ้าเป็นระยะยาวคงจะต้องรอจนถึงช่วงกลางปีห้าแปดไปแล้วนะครับถามว่าชื่อดีไหม
ชื่อเดิมนะคะ ฤดี ลอฤ ดอเด็กสระอี
จ้ะ
นามสกุล ยศ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นปัญญาหรือเปล่า แต่ไม่มีแม่นอากาศ เอางั้นสะกดตามที่ส่งเข้ามาเนาะ
ครับก็สะกดตามนะฤดีเนี่ยก็ชื่อนี้ถือว่าดีสำหรับเจ้าชะตานะครับเลขศาสตร์ก็สวยเมื่อรวมกับนามสกุลแล้วก็ได้คู่สมพลแต่อย่างที่เรียนนะฮะยศไม่มีไม้หันอากาศนะอ่ะดูเผื่อให้เลยนะครับถึงจะเป็นยศปัญญาชื่อนี้ก็ใช้ได้
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ คุณ คุณชายนะ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าสามศูนย์ เวลาเกิดค่ะ สิบหกนาฬิกาสิบแปดนาทีวันศุกร์ ถามเรื่องการเงิน
ตรงกับวันศุกร์ถูกต้องนะครับเสี่ยงโชคไม่เอากาลีกระแทกเรือนเงินด้วยนะครับก็ช่วงนี้หาโอกาสไปทำบุญลงศพนะทำมากน้อยตามกำลังศรัทธานะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณณัฐวุฒินะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองห้าสามสาม เวลาเกิด สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ไม่ได้บอกวันนะคะ อ่ะ วันพุธ วันพุธ พุธกลางวัน
จ้ะ
ถามลัคนาราศีก่อน อยุธยาค่ะ
พระนครศรีอยุธยาลัคนาสถิตอยู่ในราศีตุลนะตุลก็เป็นอีกหนึ่งราศีนะครับที่ชีวิตจะมีความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับก็พฤหัสยังให้คุณในเรื่องของงานอยู่นะครับอย่างน้อยก็คือจนถึงในช่วงอ๋อแม้จะย้ายออกแต่จะเด่นมากๆเลยเนี่ยก็คือช่วงนี้จนถึงช่วงกลางปีในเรื่องของงานนะครับบาปประเคราะห์ก็ย้ายออกไปหมดแล้วนะฉะนั้นก็ขวนขวายให้เต็มที่เดี๋ยวลองดูเรื่องชื่อก่อนนะครับ
ณัฐวุฒิ
จ้ะ ณัฐวุฒิเกิดวันไหนใช้วรรคนั้นนำเสริมบริวารคนรอบข้างดีนะครับ ไม่ติดกาลีเลขศาสตร์ก็ใช้ได้
นามสกุลเอกสุภาพันธ์พันธ์ไม่มีสระโอ
เมื่อรวมกับนามสกุลฝากนิดนึงฮะลองดูมีปัญหาสุขภาพในเรื่องของพวกสายตาความดันระบบเลือดหรือไม่อยู่ไม่ค่อยติดที่หรือเปล่ารวมไปถึงหน้าที่การงานยังไม่นิ่งถ้าใช่ก็ควรจะเปลี่ยนเพราะอิทธิพลของนามสกุลเมื่อรวมกับชื่อครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณพุทธิพงศ์นะคะ เกิดวันที่ เก้า กรกฎาคม สองห้าหนึ่งเก้า เวลาเกิด เก้าโมงเช้านะคะ วันศุกร์ ถามเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภค่ะ
ปฏิทินตรงกับวัน ศุกร์นะครับ เช่นเดียวกันนะฮะอาจจะเข้าทำนองรับซ้ายจ่ายขวานะครับแต่ว่าต้นปีอาจจะมีฟลุกหรือมีเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินด้วยนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยสามสิบเก้านี้ ก็วางแผนให้ดีอันที่หนึ่งอันที่สองถ้ามีโอกาสเจอเจอคนชรา ขอให้ทำทานให้ต่อเนื่องนะครับโชคลาภไม่เด่น
ทะเบียนรถ เก้าสี่หนึ่งสามค่ะ
เฉลียวฉลาดและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับส่วนหนึ่งสามมหาอุดเจ้าคนนายคนหัวหน้างานเจ้าของกิจการดี
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณฉัตรนะคะ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าศูนย์เก้า นะคะ เวลาเกิด เจ็ดโมงเช้าถามเรื่องแค่ทะเบียนรถ แปดหนึ่งสี่หนึ่ง
แปดหนึ่งอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยราหูทำลายอาทิตย์สายตาความดันระบบเลือดนะครับชีพจรลงเท้างานไม่นิ่งอันนี้ใช้น้ำพระพุทธมนต์บริกรรมคาถาชินบัญชรและตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับขออำนาจพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณปัดเป่าอิทธิพลของดาวที่ไม่ดีแตะที่เลขแปดส่วน สี่หนึ่งเนี่ยเป็นเลขความสำเร็จใช้ได้
ส่วนเลขบ้านทับสองค่ะ
รูปจริตจิตใจจันทร์ดี
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณพิรุณลักษณ์นะคะ เกิดวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าศูนย์แปด เวลาเกิด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีวันพฤหัสบดี เงินกับโชคลาภค่ะ
พฤหัสถูกต้องโอ้ดาวการเงินเสียทั้งคู่เลยนะฮะ ถ้าถ้าเป็นไปได้นะให้ไปซื้อปลาที่ตลาดที่คนเขาจะซื้อไปทำอาหารเนี่ยไปปล่อยในแหล่งที่เป็นเขตอภัยทานหรือว่าเขตที่ปล่อยแล้วเขาไปรอดนะครับ สิบตัว ทำบ่อยได้เท่าไหร่ยิ่งดีเลือกประเภทของปลาด้วยนะครับถ้าปลาเล็กแม่น้ำใหญ่ไม่ไหวดูดูให้เหมาะสมส่วนโชคลาภไม่เด่น
เอาละค่ะ มาในส่วนของสายกันบ้างดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณม้วยอาจารย์
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
จะดูให้คุณจิรัญชัยอะค่ะ
ดูให้คุณจิรันชัยนะ
จ้า
งั้นวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของเขาเลยค่ะ
เกิดวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม สองสี่เก้าศูนย์ ค่ะ
กี่โมง
ค่ะ
เว
คะจ๊ะ
ค่ะ เวลาเกิด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีค่ะ
ตรงกับวันวันพฤหัสนะครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะเกิดที่สมุทรปราการค่ะ
จ้ะ อืมความจริงดวงนี้ถึงแม้ว่าจะ ตอนนี้สูงวัยแล้วนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาที่ผ่านมาโดยตลอดเนี่ยส่วนใหญ่ในเรื่องของสภาพคล่องเงินทองก็ไม่ค่อยดีถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ผมผมใช้คำว่าตลอดชีวิตนะ
เหรอคะ
นะมันมันจะเป็นทรงนั้นที่ผ่านมาคือต้องออกแรงต้องหมุนอยู่ตลอดนะฮะแต่ว่าช่วงปีจรเนี้ยไม่ค่อยดี
เหรอคะ
นะครับ
ไม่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 การเงินไม่ค่อยดี
ใช่ไหมตอนนี้เป็นอย่างนั้นถูกไหมฮะอ่า
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
บอกให้คุณจิรันชัยเนี่ย หาโอกาสนะครับวัดแห่งไหนกำลังมีสิ่งปลูกสร้างอ่ะ ให้ไปถวายปัจจัยสนับสนุนพวกอิฐหินดินทรายเนี่ยวัสดุก่อสร้างพวกนี้ตรงที่สุด
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
นะให้ทำเลยนะมากน้อยตามกำลังแล้วก็ปีจรนี้ผมเป็นห่วง สุขภาพเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพวก
ค่ะ
กระดูกนะครับ
ค่ะ
ลำไส้การขับถ่ายรวมถึงปัญหาพวกทางเดินหายใจและที่สำคัญปีนี้อาจจะมี
ค่ะ
สัญญาณบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกความจำ พวกหลงหลงลืมลืมบ้างนะครับ
อ๋อเหรอคะ
จ้ะ
ค่ะค่ะ แล้วก็อาจารย์โชคลาภไม่มีเหรอคะ
อืมถ้าเสี่ยงโชคไม่เด่นเลยครับไม่เด่นจริงๆจ้ะ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ให้ไปทำอย่างที่เรียนน่ะนะฮะ
ปี ค่ะค่ะปีปีหน้าก็เหมือนคืออันนี้ถึงปีหน้าเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่จนถึงตุลาเลยจ้ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
แต่ว่าข่าวดีก็คือปีหน้าในเรื่องของสภาพคล่องเงินทองจะดีกว่านี้
อ๋อเหรอคะ
จ้ะแต่ช่วงนี้
ปีหน้าจะดีขึ้น
ปลายปีแล้วนะฮะอืม
ปลายปลายปีหน้าเลยคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อปลายปีหน้าค่ะค่ะ
จ้ะ
จ้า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 ขอบคุณมากค่ะ
โอเคนะ จ้ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
มาในส่วนของ เอส เอ็ม เอส กันต่อนะคะ คุณภาพิชชา เกิดวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ สองห้าหนึ่งห้า ค่ะ เวลาเกิด สี่ทุ่มตรง ถามว่าจะออกรถวันไหนดี แล้วก็การเงินโชคโชคลาภเนี่ยช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
เราไม่บอกว่าจะออกมาไหนดีเราจะให้รอดูในช่วงท้ายรายการนะครับก็คือดูในช่วงฤกษ์งามยามดีนะครับช่วงเบรกสุดท้ายนั่นแหละจะบอกกล่าวไว้ชัดเจนว่า ช่วงเวลานี้ เดือนนี้วันไหนเป็นวันมงคลนะครับ ของคุณเนี่ยดูอย่างที่ผมเรียนแต่ถ้าวันมงคลนั้นตรงกับวันพุธให้ใช้วันมงคลอื่น นะครับดูในช่วงท้ายรายการได้เลยส่วนในเรื่องของการเงินกับโชคลาภ ถ้าเป็นเหตุ มีภาระหนี้เพราะในเรื่องของยวดยานพาหนะก็อยู่ในวิสัยที่พอรับได้ เหนื่อยจนถึงพฤษภาคมนี้ในแง่ของการบริหารสภาพคล่องถ้ามีโอกาสก็ให้ไปบริจาคในเรื่องของพวกทุนการศึกษา ทำมากน้อยตามกำลังศรัทธาครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณเมธีกิจนะคะ ถามในเรื่องของบ้านเลขบ้านทับห้าห้า
ห้าห้าพระฤหัสสองดวงฮะก็มั่นคงเป็นสองเท่านะครับแล้วก็จะสนใจในเรื่องของศาสนามากขึ้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระพุทธรูปบูชามากหรือในบั้นปลายอาจจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตต่างถิ่นฐานนะครับ วันศุกร์จะซื้อบ้าน
ยี่สิบ กันยายน สองห้าสามสี่ ห้าโมงสามสิบสองค่ะ
ความจริงถ้าใช้ชื่อคุณแม่ก็ต้องดูคุณแม่นะครับแต่ว่าถ้าจะใช้ชื่อคุณปีหน้าสมหวัง แต่อาจจะเป็นในช่วงประมาณไตรมาสที่สามไปแล้วฮะ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณสุวัฒน์นะคะ เกิดวันที่ สาม ตุลาคม สองห้าห้าหก เวลาเกิด เก้านาฬิกาห้านาทีวันพฤหัสบดี ถามชื่อแล้วก็สุขภาพ
สุขก็จะหมายถึงพวกระบบสืบพันธุ์ ขับถ่ายเบาคออักเสบนะครับ ไตนิ่วด้วย อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของพวกภูมิแพ้ นะครับโรคผิวหนัง ลำไส้หรือแม้กระทั่งถ้าสูงวัยก็พวกไขข้อตรวจร่างกายเป็นประจำก็ดีนะครับเพื่อเฝ้าระวัง ชื่อ
ชื่อค่ะ สุวัฒน์ สอเสือสระอุ วอแหวนแม่นอากาศทบุเท่านอหนูการัน
ก็ พระฤหัสบดีมีตัวนอหนูก็ติดกาลีนะครับเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยให้เริ่มต้นด้วย สอเสือสอศาลาสอบรสีหอหีบลอจุฬาหอนกฮูกนะครับหลีกเลี่ยงดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงแล้วก็นอหนูจ้ะ
เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ายังสามารถส่งข้อมูลเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ให้อาจารย์ตรวจสอบดวงชะตากันได้ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ ส่งข้อมูลเข้ามาให้ครบถ้วนด้วยที่ สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก พักกันสักครู่ค่ะ